วันนี้ขอนำทุกๆคนนะครับ มาชิมก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับสนั่นเมืองปทุมนะครับ ชื่อสนั่นเมืองปทุมแต่ว่ามาอยู่ที่เกาะสมุยนะครับ แถวๆนี้นะครับจะมีร้านก๋วยเตี๋ยวเรืออยู่ร้านเดียวนะครับ แล้วเขาว่ากันว่ารสเด็ดจริงๆเลยนะครับ มีทั้งเนื้อตุ๋นเนื้อเปื่อย ลูกชิ้นเนื้อสดนะครับ ชอบแบบไหนก็สั่งกันได้ตามใจชอบเลยนะครับ ถ้ามีโอกาสก็ขอเชิญนะครับ มาชิมกันได้เลยนะครับ ดูสิครับนี่นี่เป็นเนื้อตุ๋นนะครับ ลูกชิ้นแล้วก็เนื้อสด ผสมกันแทบทุกอย่างเลยนะครับ ดูสิครับก๋วยเตี๋ยวเรือสูตรเด็ดก็คือจะต้องมีเลือดนะครับ เลือดสดๆมาผสมในน้ำซุป แล้วก็ทำเลือดให้สุกนะครับ โอ้น้ำซุปจะหวานมากเลยนะครับ อยู่ที่ไหนในเกาะสมุยหรือว่ามาจากนอกเกาะสมุยจากต่างจังหวัดนะครับ ถ้ามีโอกาสก็ขอเชิญนะครับ รับรองเด็ดเลยนะครับ ดูที่ครับตอนเช้าๆนะครับ ขนาดเก้าโมงพอเปิดร้านก็มีลูกค้ามานั่งรอ ก็ขอเชิญมาชิมก็ได้นะครับ ยังมีเมนูอย่างอื่นที่ไว้คอยบริการอีกหลายเมนูเลยนะครับ ตอนเที่ยงๆก็มีผู้คนเต็มหน่อยนะครับที่ร้าน เพราะว่าเต็มทุกวันเลยนะครับในช่วงมื้อเที่ยงนะครับ
ยังไม่เห็นแฟนพี่ขี่จักรยานเลย
อร่อยไหมครับก๋วยเตี๋ยว
อร่อยค่ะ กินกินมาตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ
แต่ยังไม่มีลูก
ว้าวครับแล้วเล่นเป็นไงอร่อยมากไหมครับผม
อร่อยค่ะ
อ้าวโอเคพี่มากินเป็นประจำไหมครับ
ประจำจ้ะ
อ๋อ
ถ้าหลานพามาก็มาถ้าหลานไม่ได้พามาก็ไม่ได้มา
อ๋อก็เลย
ร้านอยู่หน้าทอนค่ะ ติดธนาคารไทยพาณิชย์
เปิดตั้งแต่เวลาเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่
เปิดเก้าโมงถึงห้าโมงเย็นค่ะ
สนับสนุนโดยสมุยไอแลนด์ทัวร์นะครับนำเที่ยวหมู่เกาะอ่างทองนะครับ ท่านที่เดินทางมาเกาะสมุยนะครับ อยากเดินทางไปชมหมู่เกาะอ่างทองก็อย่าลืมใช้บริการสมุยไอแลนด์ทัวร์นะครับ รับรองไม่ผิดหวังครับ